สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ เปิดมากับสกิน alice แบบนี้นะคะ ก็จะมาสอนรับสกินฟรีกันนะ คลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งกันเยอะๆด้วยนะคะ ช่วงนี้สปอนเซอร์ว่างนะคะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อได้มาในแฟนเพจนะคะ ตอนนี้ขายของสุดๆแล้วนะคะ ต้องการสปอนเซอร์เป็นจำนวนมากนะคะ ทุกคนใครสนใจโปรโมทอะไรก็ติดต่อมาได้นะคะ มาทุกคนสำหรับสกิน alice สกินนี้นะคะ ก็เป็นสกินเดียวในดาบพิฆาตอสูรนะคะ ที่แจกฟรี สกิน alice สกินนี้นะคะ ก็ไม่มีเอฟเฟกต์นะคะ เปลี่ยนแค่ชุดก็จะเป็น feel ประมาณแบบว่า
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมีสกินสวยๆเอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ limited เขียวอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับ alice สกินนี้นะ มาเรามาดูวิธีรับกันนะคะ วิธีรับง่ายมาก กดมาตรงหน้าร่วมกิจกรรมนะคะ กิจกรรมก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยนะคะ เป็นปริศนาแผ่นป้ายนะคะ ตั้งแต่วันที่ 4 นะคะ 4 ตุลาจนถึงวันที่ 16 ตุลาเที่ยงคืนนะคะ ทุกคน เวลาน้อยนะ เวลาน้อยจริง มาวิธีรับนะคะ เราก็จะล็อกอินสะสมนะคะ เล่น 55 หรือสังหารฮีโร่ช่วยเหลือศัตรูอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เราจะได้เป็นแผ่นป้ายปริศนานะคะ เราต้องเปิดแผ่นป้ายอันนี้นะคะ ให้มันครบ 30 แผ่นนี่ ถ้าเราเปิดครบ 30 แผ่นนะคะ เราก็จะได้เป็นสกินน้องอลิสไปเลยแบบนี้นะคะ แต่เราได้แล้วแหละ ได้ตั้งแต่รอบที่แล้วละ มาแต่ถ้าเราเล่นถ้าเราเล่นครบอันนี้ใช่ปะสังหารหรือช่วยเหลือศัตรูครบ 30 นะคะ เราก็จะได้เป็นอลิสเช่าไปด้วยนะ กดเปิดไปตอนนี้ได้มา 3 แผ่นแล้วนะคะ ซึ่งเราสามารถใช้เหรียญทองเนี่ยซื้อได้นะคะสำหรับคนที่กลัวว่าแบบจะไม่ทันอะไรประมาณนี้อ่ะ กดซื้อแล้วก็จำกัดซื้อได้แค่วันละครั้งเท่านั้นนะคะสำหรับแผ่นป้ายปริศนาน้องไอริอันนี้นะคะ อลิส เบอร์ประมาณนี้นะคะสำหรับกิจกรรมนี้ก็ใครที่พลาดแล้วนะคะ ก็อาจจะพลาดเลยเพราะว่าต้องรอนานต้องรออีกแบบว่าหลายกิจกรรมนะคะหลายปี อันนี้กลับมาในรอบ 2 ปีเลย มาทุกคนแล้ววันนี้นะคะก็จะมีไอเทมดาบพิฆาตอสูรนะคะ จะมีเป็นการแจกอิโมจิทันจิโร่อิโนสุเกะแล้วก็ มีอินุสุเกะ สองน่าจะแบบมีโมโหกับท้าทายอะประมาณนี้ เรามาล็อกอินสะสมนะคะ มีเล่นล็อกอินเข้าเล่นหมดเหมือนเดิมนะคะ กดเปิดไป นี่ได้เหรียญภารกิจมา2อัน อันนี้ก็ถึงวันที่ 16 เหมือนกันนะคะ 4 อันแรกอะไรได้บ้าง อย่างแรกอะไรไม่ได้นะคะ มันมีแบบว่า ภารกิจ เหรียญภารกิจกิจกรรมพิเศษ เก็บเหรียญแรกเอานะคะ ทุกคนจะมีเป็นเอฟเฟกต์วิ่งอะ เอฟเฟกต์วิ่งนะคะ มีเป็นเอฟเฟกต์สังหารด้วย ประมาณนี้นะคะสำหรับกิจกรรมดาบพิฆาตอสูรแจกฟรีช่วงนี้รู้สึกว่า ถ้า RoV เอาอะไรกลับมามันจะไม่ค่อยเหมือนเดิม ตอนแรกคิดว่าอิโนสุเกะจะแจกฟรีนะ แต่สรุปไม่ฟรีนะคะทุกคน คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ใครชอบฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไม่ได้รีวิวสกินน้อง อลิสนะคะ เพราะว่าไม่มีเอฟเฟกต์นะ